สวัสดี สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องมิ้นท์ Boonnisa เองค่ะอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะเราก็จะมา แนะนำ แนะนำการ์ตูนในเว็บตูนนะคะ ที่แบบว่าสนุกนะเราว่านะสำหรับเรานะเราว่าสนุกมากๆแล้วคนไหนนะคะ ที่อยากจะแนะนำให้เราอ่านเรื่องไหนก็มาแนะนำได้นะ แต่ตอนนี้ยังเพิ่งนะ เพราะว่าตอนเนี้ยเรากำลัง ตอนเนี้ยคือมันเยอะมากแล้วเราแบบอ่าน ก็ติดตามอยู่ เออ ก็มาแนะนำให้อ่านได้นะ มาแนะนำได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย นี่เว็บตูนของเราอีกนะคะ ก็จะมีนี่ โอ้ลายตามไปหมดเลย ก็เรื่องแรกนะคะ ที่เราจะแนะนำก็คือเรื่องนี้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ของวันจันทร์นะ ที่เขาอัปเดตทุกวันจันทร์ก็คือน่าจะเป็นนี่ ในมันก็จะเกี่ยวกับดราม่านะ แต่ว่าเราอ่านไปอ่านมา เราว่ามันไม่ดราม่านะทุกคน นี่เออนะ ตกหลุมรักนายช่างแต่งหน้านะคะ ก็เราอ่านแบบว่า อาทิตย์จริงอะเราอ่านหมดแล้ว แต่ว่าเครื่องเราอะอยู่ดีๆอะมันเป็นอะไรไม่รู้ พอมันเป็นพอมันเป็นอะไรไม่รู้แล้วเราก็ต้องโหลดเว็บตูนมาใหม่แล้วเราก็มานั่งอ่าน แต่เนี้ยเราอ่านหมดแล้วเราก็เลยไม่ได้อ่านนะทุกคน แต่เรามาอ่านตรงนี้นี่ นี่ค่ะ ก็ไปติดตามด้วยนะ เป็นดราม่าแต่ว่าเราอะว่ามันไม่ดราม่านะ มันดูแบบ น่ารักน่ารักดีอะอืมก็แบบ ใครที่ชอบเกี่ยวกับการแต่งหน้าเกี่ยวกับการประกวดก็แนะนำเรื่องนี้ เรื่องที่สองนะคะก็คือเรื่องนี้เลยยายตัวร้ายสั่งให้ฉันเป็นแม่เลี้ยง อืม อันนี้ก็เพิ่งมาใหม่เลยนะคะ มาใหม่สดๆเลย นี่มีถึง อี พี เจ็ดนะจ๊ะ ก็ทุกวันจันทร์นะ ก็มาติดตามกันนะ คือแบบเราแบบ สุดยอด เนี่ยแล้วก็มีเรื่องนี้สามีเก่า พราวเสน่ห์นะคะ วันจันทร์เหมือนกันเลย ของวันจันทร์นะคะ เราอ่านสามเรื่องนี้ ต่อไปของวันอังคาร ก็จะมีเรื่องเดียว เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่ ช่วยผมด้วย เอ้ย ช่วยด้วย ผมเดิน เธอคุมหัวใจ เรื่องนี้ก็จะแบบว่าตลกอะแล้วว่าตลกมากกว่า นี่นะคะ ก็ไปอ่านกันได้นะ ก็เหมือนเดิมเลยคืออ่านหมดแล้ว แล้วเครื่องมันเป็นอะไรไม่รู้ก็เลยมาอ่านตรงนี้ ก็ไปติดตามด้วยนะ แล้วเรื่องที่สองก็คือ ความลับของนางฟ้า ตอนแรกอะเราว่ามันไม่สนุกนะ พออ่านพอเลิกกดเข้าไปอ่าน เฮ้ยมันลุ้นอะมันลุ้นแบบสนุกเลยอะ เออก็แบบตลกมากสนุกเลยอะแต่เรื่องเนี้ยร้องร้องไห้ไปเยอะมากเลยแล้ว เนี่ย <laughs> เรื่องนี้เราร้องไห้ไปเยอะมาก เออโคตรสงสารฮันซอจุนเลยอะตอนแรกๆก็ไปติดตามด้วยนะ แล้วก็ วันพุธนะ ก็จะเป็นเรื่องนี่เลยเรื่องโปรดของเราเรื่องที่เรารักมากๆจะเป็นเมื่อฉันต้องอยู่โรงเรียนชายล้วนนะคะ ที่เราทำลง YouTube กันอยู่นะ ก็แปลว่า นางเอกโป๊แตกแล้วจ้า แต่ก็ยังไม่ได้อัพเนาะก็ไม่ขอ spoil นะจ๊ะ เดี๋ยวไปเจอกันใน YouTube นะ ก็ตอนนี้ถึง อี พี ที่สิบห้าใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าว่างวันไหนเราจะ อี พี ที่สิบหก สิบเจ็ดมาเลยจ้ะสอง อี พี เอ้ยสองตอนเลย โอเคค่ะ ก็ไปดูที่เรื่องของวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสนี่เลย เออ อะไรวะ Take my money รักนี้มีเป นี่ สุดยอด จะเก็บว่า ก็คือแบบมีนา คือน้องเป็นคุณหนูน้องก็ไม่เข้าใจ เปิดเรื่องมาก็คือแบบสุดยอดแล้วอะ อันนี้ก็ ก็สนุกนะ แต่อันเนี้ยไม่ค่อยได้อ่านหรอก แต่ถ้าไม่มีอะไรอ่านก็จะมาเปิดอ่าน แล้วก็เรื่องนี้สัมผัสรักแต่ใจเธอแบบ โอ้โห นางจะหวานไปไหนคะ หวานไปไหนคะ แม่ถามหน่อย ลูกจะหวานไปไหน หวานมาก หวานแบบหวานอะ วันศุกร์นะคะ ก็คือสามเรื่องนี้เลย ฉันจะแต่งงานกับฝ่าบาทเองค่ะ กับโปรดระวังด้ายแดงและ Make Over ขอเปลี่ยนเธอให้เป็นนางพญา คือแบบ สุดยอด นี่คือที่เราเอามาให้ดูเนี่ย คือเราอ่านจริงๆนะคะ ก็ปาไปสี่ห้าเรื่องอ่ะ อืม เนี่ย อ่านจริงๆ เนี่ย ให้ดูเลยว่าเราอ่านจริงๆนะคะ เนี่ย ก็ไปติดตามด้วยนะ แล้วของวันเสาร์ก็จะเป็นนี่เลย สี่เรื่องนี้ มีเรื่องหนึ่ง เรื่องสอง เรื่องสาม เรื่องสี่ เรื่องห้า ก็เรื่องนี้ไม่ขอกดเข้าไปดูนะคะ เพราะว่าเห็นหน้าปกแล้วก็น่าจะรู้นะจ๊ะ แต่ก็แนะนำจ้ะ ก็ดูคู่รักหวานซ่อนเปรี้ยว แล้วก็ท่านจักรพรรดิ กับเรื่องคืนนั้นของเรา แล้วก็นี่เลยมาใหม่ อ่านชื่อไม่ออกภาษาอังกฤษ นี่ สุดยอด เรื่องเนี้ยมันก็หวานนะ เปิดมาแรกๆคือแบบ มันแบบ ไม่น่ารู้อะพออยู่ด้านหลัง หวานหวานไม่รู้จะหวานไปไหน อันนี้ก็น่ารัก อืม แล้วก็ไอ้นี่ภารกิจดัดนิสัยของเจ้าหญิง นี่ อันนี้ก็ตลกดี อืม อันนี้ตลก อันนี้ของวันอาทิตย์แล้วก็นี่เลย แนะนำเลยคือตื่นมาอีกทีก็มีพระเอกมานอนอยู่ข้างๆนะ ก็ ไปติดตาม เดี๋ยวสู่ไปติดตาม เราไม่รู้ว่าเรื่องนี้สนุกไหมอะเรายังไม่ได้อ่านเลย นี่เรายังไม่ได้อ่านเลยอะ ไม่รู้ทุกคนว่าว่ายังไงนะ แต่เรายังไม่ได้อ่านนะคะ เพราะว่าเราแบบเราไม่รู้ดิ แล้วเรื่องนี้เราเข้าไปดูหลายรอบมากเลยอะ แต่เราก็ไม่กล้าอ่าน เพราะตอนเนี้ยมีเว็บตูนเยอะมาก คือมีอะไรที่เราไปอ่านมากประมาณ นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ามีสิบเก้าเรื่องนะคะ ที่อ่านอยู่ ก็เนี่ยให้ทุกคนนับเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยนับเลยทุกคนเนี่ยนับเลยเนี่ย คือแบบ เยอะนะจ๊ะ ดูแบบนี้อาจจะไม่เยอะแต่ แบบรอให้มันอัปเดตทุกวันก็วันหนึ่งอ่านสี่ห้าเรื่องอะ ไม่ใช่ดิวันหนึ่งก็อ่านนะวันจันทร์ก็อ่านสามเรื่องวันอังคารก็ อ่านสองเรื่องวันพุธก็อ่านหนึ่งเรื่องเรื่องนี้ทุกคนจะอ่านก็ได้นะแต่ว่ามัน คือสองอาทิตย์อะ อัปเดตหนึ่งวันคือแบบไม่เข้าใจอะทำไมนานจังเลยอะ แล้วก็ เออนี่แล้วก็เรื่องนี้เลยวันพุธเราลืมแนะนำก็คือเมื่อสามีจอมบงการของฉันนะคะ เปลี่ยนไปคือเรื่องเนี้ย เปิดมาแบบดราม่าดราม่าเปิดหลังๆโอ้ยหวานหวานแหววก็วันนี้ก็ขอลากันไปแค่นี้นะคะบ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ อันนี้ก็เพิ่งอ่านไป